สวัสดีจ้า ตอนนี้พวกคุณอยู่กับปากเปล่าวันนี้เราจะมาสปอยเรื่องแม่ซื้อ เรื่องราวของเด็กสาวที่ทำผิด และจะถูกจับมาอยู่ที่โรงเรียนดัดสันดานกลางเกาะแห่งหนึ่ง จนวันหนึ่งได้มีเด็กสาวที่ชื่ออิงขวัญ เธอเข้ามาอยู่ใหม่ทำให้เธอถูกขาใหญ่อย่างเอ็มออนรุ่นพี่ที่มาก่อนรังแกข่มเหง ทั้งลาดขี้ใส่ สั่งให้ตักบ่อขี้ และโดนแกล้งสารพัดแต่ไม่มีใครรู้เลยว่าสิ่งที่อิงขวัญพกติดตัวมา จะทำให้พวกเขาเจอกับอะไรบ้าง เรื่องราวจะเป็นยังไงมาดูกัน เริ่มเรื่องกันที่สาวหน้ามนคนหน้าเศร้าคนนี้ เธอชื่อว่าอิงขวัญ เธออายุแค่ 17 ปีเท่านั้น และกำลังถูกส่งตัวมาที่โรงเรียนดัดสันดานผู้หญิงที่ชื่อว่าพินิจคุณ หรือเรียกง่ายๆว่าคุกผู้หญิงนั่นเอง คุกแห่งนี้อยู่กลางเกาะห่างไกลผู้คน และชายหนุ่มที่ขับเรือมาส่งอิงอยู่นี่ เขาชื่อว่าปิ่น ทั้งสองคนมาถึงที่เกาะเกาะหนึ่ง และแม่สาวที่ยืนรออยู่นี่เธอชื่อว่าเอมออน เอมเป็นเด็กที่ถูกส่งมาที่นี่ก่อน และดูเหมือนว่าเอมกับปิ่นกำลังชอบกันอยู่ มาถึงเอมก็เดินเข้าไปหาปิ่นที่ถือของอิงมาอย่างพลุงพลัง พร้อมกับดึงกระเป๋าของอิงส่งคืนให้อิง เอมว่าอยู่ที่นี่ต้องรับผิดชอบของของตัวเอง เอมบอกกับปิ่นว่าไม่นานเธอจะได้ออกจากที่นี่แล้ว แม่ครูกำลังส่งเรื่องไปที่ทางการ ให้ปิ่นมารับเธอด้วย ระหว่างทางที่อิงเดินเข้าไปนั้น ก็เห็นเด็กที่อยู่ก่อนหน้าต่างคนต่างก้มหน้าทำงาน แต่มีอยู่หนึ่งคนที่ต้องเดินตักขี้จากบ่อไปทิ้ง และเอมก็บอกให้ทุกคนไปเข้าแถวรอแม่ครูกันได้แล้ว สักพักแม่ครูก็เดินลงมาครูคนนี้ชื่อว่าครูปริศนา เด็กๆจะเรียกว่าแม่ครู แม่ครูให้อิงออกมาแนะนำตัวกับเพื่อนๆ อิงบอกเพื่อนว่าเธอมาจากบ้านเด็กกำพร้าดรุณพร แม่ครูบอกให้เอมดูอิงด้วย ระหว่างนั้นเองพายุก็เข้าทำให้เรือของปิ่นพัดหายไป ปิ่นก็เลยต้องขอแม่ครูอยู่ที่นี่ช่วยงานไปก่อน หลังจากนั้นอิงก็เข้ามาพบแม่ครู แม่ครูดูประวัติการทำผิดของอิง แต่ก็ไม่ได้พูดออกมาว่าอิงทำอะไรผิด และถามอิงว่าอยากเริ่มต้นใหม่ไหม เธอไม่สนว่าอิงทำอะไรผิดมา ที่นี่พร้อมให้โอกาส อิงก็พยักหน้าตอบ ตัดมาที่กลางดึกหลังจากที่ทุกคนเข้านอนกันหมดแล้ว ก็ได้มีใครบางคนเข้ามาที่เตียงของอิง แต่พออิงหันไปก็ไม่เจออะไร อิงลุกมาเข้าห้องน้ำซึ่งสภาพห้องน้ำมันก็แย่มากๆ ระหว่างนั้นประตูก็ถูกเขย่าอย่างแรงเหมือนจะพังเข้ามา อิงพยายามตะโกนถามว่าใครแต่ก็ไม่มีเสียงตอบรับ ทันใดนั้นเองอิงก็โดนขี้ราดลงมาใส่ตัวจนเลอะไปหมด และด้านนอกคนที่สาดขี้ใส่อิง เธอชื่อว่าพลอย เธอโดนพวกเอมบังคับให้ทำนั่นเอง มาปางลูกกระจอกของเอม ก็บอกว่าต่อไปนี้อิงจะมาเป็นคนตักขี้ในบ่อแทนพลอย อิงที่ยืนตัวเลอะขี้ก็เอาแต่ยืนร้องไห้เพราะทำอะไรไม่ได้ วันต่อมาอิงมาตักขี้ตามคำสั่งของเอม และตักน้ำไปใส่อ่างในห้องน้ำ อิงยกน้ำจนมือเป็นแผลไปหมด ปิ่นก็เลยรีบเข้ามาช่วย และฉีกผ้าของตัวเองพันแผลให้กับอิง ปิ่นบอกเองว่ามีอะไรให้เขาช่วยก็บอกได้เลยนะคิดซะว่าเขาเป็นเพื่อนอิงคนหนึ่งตอนมืดอิงกำลังจะเดินไปอาบน้ำพวกเอมก็พากันมาดักหน้าและถามว่าเจอผีหรือยังส่วนเอมก็เอาแต่มองผ้าที่มือของอิงพอเธอจำได้ว่ามันคือผ้าของปิ่นกลางดึกระหว่างที่อิงหลับอยู่นั้นเอมก็ค่อยๆย่องเข้าไปตัดผ้าที่มือของอิงออกขณะนั้นเองก็มีเสียงประตูเปิดออกมาเอมเลยหันไปดูหันกลับมาก็เจอมือคนแก่มาจับที่ตัวของอิงและก็ได้มีเสียงคนเดินจากด้านนอกเอมก็เลยรีบออกไปดูคอยตะโกนถามว่าใครเอมจุดไฟเพื่อให้ทางสว่างและเธอก็รู้สึกว่ามีคนแวบไปแวบมาจนเธอมองไปเห็นใครบางคนมายืนอยู่ด้านนอกเอมเลยคิดว่าเธอโดนหลอกผีเลยบอกว่าให้เลิกได้แล้วเธอไม่กลัวทันใดนั้นเองก็มีคนโผล่เข้ามาใส่เอมจนเอมร่วงลงบันไดไปเอมมองกลับขึ้นไปก็เห็นไม่ชัดว่าคือใครและคนคนนั้นก็พูดเป็นภาษาเหนือว่าครั้งหน้ากูเอามึงตุยก่อนจะเดินหายไปเช้าวันต่อมาวิชาฝีมือแม่ครูถามเอมว่าเกิดอะไรขึ้นจะให้เธอจัดการหรือว่าจะจัดการเองและแม่ครูก็เดินออกไปพวกเอมก็ไม่รอช้าตรงเข้าไปหาอิงทันทีเพราะว่าเธอคิดว่าเมื่อคืนอิงแกล้งเธอมาปังถามอิงว่าเป็นฝีมือของอิงใช่ไหมถ้ายอมรับเธอจะไม่ฟ้องแม่ครูอิงก็ว่าเธอไม่ได้ทำมาปางก็เข้าไปจับมืออิงเพื่อให้อิงยอมรับอิงก็ไม่ยอมดึงกันไปดึงกันมาจนมีดที่อยู่ในมือของอิงโดนมือมาปางเอมเลยบอกทุกคนว่าเห็นแล้วใช่ไหมว่าอิงทำมาปางพลอยเลยว่าเธอยังไม่เห็นเลยว่าอิงจะทำอะไรเอมเลยว่าพลอยต้องเข้าข้างอิงอยู่แล้วเพราะบ้านนอกเหมือนกันเอมเลยว่าถ้าอิงไม่ยอมรับก็จะให้ทุกคนรับโทษแทนอิงอิงก็ยืนยันว่าเธอไม่ได้ทำเอมเลยสั่งบอกให้ทุกคนไม่ต้องกินข้าวเย็นในวันนี้และให้ทำงานกันไปเลยพร้อมกับหันไปบอกอิงว่าแก้ตัวอีกสิคนอื่นจะได้ลำบากเพราะอิงทุกคนก็มองมาที่อิงเป็นสายตาเดียวกันตัดมาที่พลอยเข้ามาหาอิงและขอโทษที่เธอไม่กล้าเธอเชื่อว่าอิงไม่ได้ทำมาปางอิงเลยถามพลอยว่าที่โดนว่าเป็นคนบ้านนอกเพราะเป็นคนเหนือเหมือนกับเธอใช่ไหมพลอยก็ว่าใช่และเธอก็บอกอิงว่าที่นี่อยู่กันแบบมาก่อนเป็นใหญ่และคนที่มาก่อนจะชอบกดขี่คนมาใหม่แบบพวกเอมและแม่ครูก็ไม่ว่าอะไรด้วยแต่บางคนที่อยู่ที่นี่ก็ต้องยอมเพราะว่าไม่มีบ้านให้กลับทางด้านเอมเธอมาหาปิ่นเธอถามปิ่นว่าตอนไปรับอิงมาอิงได้พูดอะไรบ้างไหมปิ่นก็ว่าไม่เอมเลยถามถึงบ้านดนุพรเป็นบ้านเด็กกำพร้าที่อิงเคยอยู่มาก่อนปิ่นเลยว่าเป็นบ้านเด็กกำพร้าที่อยู่ๆก็โดนปิดตัวไปกระทันหันกลับมาที่อิงเธอดูรอยแผลที่แขนของตัวเองเป็นแผลที่เธอเคยโดนพวกขาใหญ่ลุมแกล้งที่บ้านดนุพรตัดมาที่อิงกำลังถูพื้นตรงบันไดระหว่างนั้นเองพวกเอมก็พากันเดินเข้ามาหมอปางกับนุชก็จับตัวอิงเอาไว้เพื่อให้เอมจับอิงตัดผมอิงพยายามขอร้องไม่ให้ทำอะไรเธอแต่พวกเอมก็ไม่สนใจเลยสักนิดตอนมืดระหว่างที่เอมนั่งหวีผมอยู่คนเดียวที่หน้ากระจกเธอมองไปเห็นหวีก็เห็นว่าผมที่ติดอยู่ที่หวีเป็นผมสีขาวเหมือนกับผมคนแก่เอมเริ่มกลัวมองซ้ายมองขวา ทันใดนั้นเองก็มีคนฮัมเพลงเบาๆ ก่อนจะมีคนแก่โผล่ออกมาและกระชากผมเอมจนขาด เอมตกใจกลัวร้องเสียงดังลั่น จนพวกมะปางต้องพากันเข้ามาดู เอมบอกว่าเธอเห็นหญิงแก่ พอมองไปที่พื้นก็มีผมเธอร่วงอยู่จริงๆ แถมที่ตรงไหล่เธอเสื้อก็ขาดอีกด้วยพลอยที่เห็นเดินเข้ามาหาเอมท่าทางกลัวๆ ถามเอมว่าเกิดอะไรขึ้น มีใครทำอะไรเอมไหมพลอยถามแค่นั้นก็โดนพวกเอมจับมาที่ห้องน้ำและขู่ให้พลอยพูดความจริงออกมาว่ารู้อะไร จนพลอยยอมบอกว่าวันที่เธอลาดขี้ใส่อิง เธอก็โดนเหมือนกัน เธอบอกว่าผีนั้นต้องเกี่ยวข้องกับอิงแน่ๆ พร้อมกับเปิดรอยที่ไหล่ให้เอมดู มันเป็นรอยที่โดนมือคนเป็นทางยาว เธอคิดว่าเป็นผีแม่ซื้อ ตอนเด็กยายบอกกับเธอว่าทุกคนเกิดมาจากผีปั้นขึ้น คนเหนือทุกคนจะเชื่อว่ามีผีคอยดูแลเหมือนเป็นแม่อีกคนทำให้เด็กเกิดใหม่ทุกคนจะเป็นทั้งลูกผีลูกคน คนโบราณก็เลยต้องมีการทำพิธีตัดแม่ซื้อ ถ้าเด็กคนไหนไม่เคยผ่านการทำพิธี ผีแม่ซื้อจะมาเอาชีวิตไป หรือไม่ก็จะมาอยู่ด้วย พวกเอมฟังจบก็ไม่เชื่อ วันต่อมาอิงนั่งทำงานอยู่ เธอโดนพวกเอมหลอกผีเพื่อแกล้งอีกแล้ว อิงโดนเอาผ้าคลุมหน้าลงไปนอนอยู่ที่พื้น มาปางกับนุชก็ล็อกตัวเอาไว้ เอมก็เข้ามาใช้เท้าเหยียบแผลที่มือของอิง จนอิงเจ็บดิ้นทุรนทุราย เอมก็สะใจว่าอิงยิ่งดิ้นยิ่งเหมือนไส้เดือน ว่าอิงเป็นสัตว์ชั้นต่ำ ไม่พอยังเอาเท้าเช็ดไปที่หน้าของอิงอีก เพื่อท้าทายว่าอิงจะทำอะไรเธอได้ไหม อิงก็ได้แต่โกรธกำมือแน่นแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ เธอได้แต่ร้องไห้ขอให้เอมปล่อยเธอไป เอมเปิดผ้าที่หน้าของอิงออก และขู่ว่าอย่าเอาเรื่องนี้ไปบอกใครนะ ถ้ามีคนรู้คนนั้นจะโดนแบบอิง หลังจากนั้นอิงก็ไปหาปิ่นเพื่อขอให้ปิ่นพาเธอออกไปจากที่นี่ เธอไม่อยากอยู่แล้ว เธอแค่อยากเริ่มต้นชีวิตใหม่ แต่ปิ่นก็ไม่รู้จะช่วยยังไง เพราะว่าติดต่อหาเรือกับฝั่งยังไม่ได้เลย ปิ่นให้เสื้อคลุมอิงกันฝนและบอกให้อิงกลับไปก่อนเพราะกลัวคนจะเห็น และโชคก็ไม่เข้าข้างอิงอีกแล้ว เอมเอาเรื่องที่อิงไปหาปิ่นไปฟ้องแม่ครูจนอิงโดนแม่ครูทำโทษ กลางดึกแม่ครูได้ยินเสียงฮัมเพลงดังมาจากในห้องนอนของเด็กๆ เธอก็เลยเดินเข้าไปดู ไฟในตะเกียงก็ดับลง แสงของฟ้าแลบทำให้แม่ครูมองเห็นผีคนแก่ที่เดินฮัมเพลงอยู่ แม่ครูเดินหนีออกไปเพราะคิดว่าตาฝาด แต่อยู่ๆก็มีรอยเท้าปรากฏขึ้นตามพื้น และมันค่อยๆตรงมาที่แม่ครู ก่อนที่จะโผล่มาจับที่หลังแม่ครู แม่ครูลงไปร้องเสียงหลงจนพวกเอ็มต้องพากันมาดู และเรียกให้แม่ครูได้สติ หลังจากทุกอย่างสงบลง กลางดึกพลอยเดินมาปลุกอิงให้ไปห้องน้ำเป็นเพื่อน และที่พลอยมาชวนอิง ก็เพราะจะให้พวกเอ็มเข้ามาค้นตัวตุ๊กตาปั้น ถ้าอิงเคยผ่านการทำพิธีตัดแม่ซื้อมาแล้ว จะมีดินปั้นที่มีแต่หัวไม่มีตัว ทางด้านพลอยก็ยอมรับกับอิง ว่าที่เธอพาอิงออกมาเพราะพวกเอมบังคับให้เธอเล่าเรื่องแม่ซื้อ แต่พวกเอมก็ไม่เชื่อ เธอคิดว่าพวกเอมจะต้องคอยตามหาเรื่องอิงไม่เลิกแน่ๆ กลับมาที่เอม เธอเจอตลับบางอย่างในกระเป๋าของอิง พอเปิดดูก็เป็นตุ๊กตาดินปั้นที่อยู่ครบทั้งตัวและหัว มาปางก็เลยว่าของพลอยมีแค่หัวนะ เช้าวันต่อมาพลอยบอกกับเอมว่าอิงหายตัวไปแต่เช้าแล้ว ทุกคนเลยต้องพากันออกตามหา จนเอมมาเจออิงนั่งอยู่เงียบๆคนเดียวในป่าอิงบอกกับเอมว่าอย่ามายุ่งกับเธอเธอแค่อยากอยู่คนเดียวเงียบๆเอมกับมะปางก็เลยพากันลากอิงมาที่บ่อน้ำบ่อหนึ่งพวกเธอต้อนอิงจนตกลงไปในบ่อนั้นเอมบอกว่าถ้าอยากอยู่คนเดียวก็ลองอยู่ที่นี่สักคืนแต่ถ้าอยากออกมาให้ลองเรียกแม่มาช่วยดูพร้อมกับปิดปากบ่อเอาไว้ตอนดึกฝนเกิดตกหนักมากน้ำค่อยๆไหลลงบ่อจนเกือบจะมิดตัวอิงและอิงก็เห็นผีแม่ซื้อออกมาบอกเธอว่าให้จัดการมันให้ตุยให้หมดเหมือนกับคนพวกนั้นด้านนอกปิ่นที่รู้ว่าอิงหายตัวไปก็เดินตามหาจนมาถึงบ่อเขาเห็นเป็นเงาลางๆที่อิงยืนอยู่ก็เลยรีบเข้าไปดูเช้าวันต่อมาแม่ครูบอกให้ทุกคนแยกย้ายไปทำงานกันได้แล้วไม่ต้องตามหาอิงแล้วเธอคิดว่าอิงแหกกฎหนีออกไปแล้วทันใดนั้นเองปิ่นก็พยุงอิงเดินเข้ามาด้วยสภาพที่สะบักสะบอมพวกเอมก็พากันเลิกลากมาปางก็เลยแกล้งเข้าไปว่าอิงว่าหนีไปอยู่กับปิ่นมาหรอลำบากคนอื่นต้องตามหากันหมดอิงก็เลยว่าพวกมะปางนั่นแหละที่ขังเธอไว้ในบ่อมะปางก็ไม่ยอมรับบอกว่าอิงสร้างเรื่องและโยนความผิดให้คนอื่นปิ่นก็ช่วยยืนยันว่าอิงพูดเรื่องจริงมะปางเลยเข้าไปตบหน้าอิงว่าอิงโกหกแม่ครูก็เลยสั่งให้หยุดเพราะตอนนี้เธอไม่เชื่อใครทั้งนั้นเดี๋ยวเธอจะหาความจริงเองตัดมาที่พลอยมานั่งทำแผลให้กับอิงอิงก็ร้องไห้ถามพลอยว่ารวมหัวกับพวกเอมาตลอดเลยใช่ไหมพลอยก็ว่าเธอขอโทษเธอโดนบังคับเรื่องย้อนกลับไปตอนที่อิงยังเด็กเธอเดินเล่นมาจนเจอหุ่นปั้นที่เขาทำพิธีตัดแม่ซื้อทิ้งเอาไว้และเธอก็หยิบส่วนหัวและตัวมาประกบกันผีแม่ซื้อก็ปรากฏออกมาอิงจะโดนลักพาตัวผีแม่ซื้อก็มาช่วยเธอเอาไว้และจัดการคนพวกนั้นจนตุยคาที่ตั้งแต่วันนั้นผีแม่ซื้อก็อยู่ติดตัวอิงมาตลอดกลับมาปัจจุบันอิงนั่งร้องไห้โดยที่มีมือของแม่ซื้อมาคอยปลอบเธอเอาไว้กลางดึกมาปางที่นอนอยู่เธอโดนผีจับจัดการพับคอจนตุยโดยที่อิงยืนอยู่ตรงนั้นด้วยเช้าวันต่อมาพลอยมาเรียกเอมและให้นุชไปตามแม่ครูมาเพื่อดูมะปางพลอยพาเอมมาที่บ่อน้ำมาถึงเพื่อนๆก็ยืนมุงดูร่างของมะปางที่โดนพับไปมาอย่างกับกระดาษพอแม่ครูมาถึงก็ตั้งสติแล้วบอกให้ไปเรียกปิ่นมาจัดการร่างของมะปางซะเอมก็ได้แต่ช็อกร้องไห้อยู่แบบนั้นพลอยบอกว่าฝีมือของผีแม่ซื้ออิงบอกว่าเธอจะเอาคืนทุกคนสักพักอิงเดินออกมาเอมรีบพุ่งเข้าไปหาอิงและถามว่าทำเพื่อนเธอหรออิงเลยว่าถ้าเอมสงสัยว่าเธอทำจริงๆให้จัดการเธอได้เลยเอมเลยเงื้อมือจะตบอิงอิงก็ทำเสียงแข็งว่ากล้าใช่ไหมเอมก็เลยไม่กล้าตัดมาที่แม่ครูเรียกปิ่นกับอิงมาคุยแม่ครูบอกให้ปิ่นหาทางติดต่อเรือที่ฝั่งให้ได้และพาอิงออกไปจากที่นี่ซะเธออนุญาตให้ใช้วอที่มีอยู่ติดต่อไปที่ฝั่งพูดจบแม่ครูก็ให้ปิ่นออกไปก่อนและให้อิงอยู่คุยกับเธอแม่ครูถามอิงว่าเกิดอะไรขึ้นที่บ้านกำพร้าดนุพรอิงเลยบอกแม่ครูว่าพ่อแม่เธอตุยเธอเลยถูกส่งตัวไปที่บ้านเด็กกำพร้าตอนแรกเธอดีใจคิดว่าจะมีบ้านเหมือนเด็กคนอื่นจนวันหนึ่งเธอตื่นขึ้นมาทุกคนก็กลายเป็นแบบนั้นไปหมดเธอคิดว่าจะได้มาเริ่มต้นใหม่ที่นี่แต่ที่นี่ก็ทำกับเธอไม่ต่างจากที่เดิมเธอได้เรียนรู้อย่างหนึ่งจากทุกคนที่นี่คนที่เข้มแข็งกว่าอยู่รอดเสมอโต้ตอบเมื่อถูกรังแก โลกนี้คงดีกว่านี้ถ้าไม่มีคนสันดานเฮ่ๆแบบคนพวกนั้นแม่ครูเลยสั่งให้อิงหยุดพูดและไปเก็บของออกจากที่นี่ให้ไวที่สุดเธอไม่อยากเห็นหน้าอิงอีกอิงเลยว่าแม่ครูไม่ดีใจหรอที่นักเรียนเร็วๆที่สอนแล้วไม่จำจะตุยไปบ้างทางด้านเอมเธอพานุชกับพลอยมาที่ห้องเก็บหนังสือพิมพ์พอทุกครั้งที่มีคนเข้าออกแม่ครูจะให้ติดหนังสือพิมพ์เข้ามาด้วยเธอคิดว่าอาจจะมีข้อมูลของอิงเกี่ยวกับบ้านเด็กกำพร้าอยู่ในนั้นพวกเธอหาจนเจอข่าวคนตุยยกโรงเรียนกินนอน30ศพผู้รอดชีวิตมีแค่คนเดียวและอาจจะเป็นฆาตกรซึ่งคนคนนั้นก็คืออิงตัดมาที่เอมมาหาปิ่นแต่ปิ่นก็ไม่ยอมคุยกับเอมพอเขาคิดว่าเอมโหดร้ายกับอิงมากปิ่นบอกว่าเขาจะต้องพาอิงออกไปจากที่นี่เขาจะไม่กลับมาอีกเอมเลยว่าพายุเข้าแบบนี้เธอไม่อยากให้ปิ่นไปและไม่อยากให้ปิ่นไปกับอิงสองคนเธอพยายามบอกปิ่นว่าอิงไม่ได้เป็นแบบที่ปิ่นคิดที่มาปางต้องตุยเป็นเพราะแม่ซื้อที่อยู่ที่ตัวของอิงปิ่นก็เลยว่าเอมเพ้อเจ้อเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นก็เพราะตัวเอมและบอกให้เอมหยุดทำเรื่องเร็วๆสักทีที่ผ่านมาเขาโง่เองที่ไม่รู้เลยว่าเอมทำเฮ่แบบนี้กับทุกคนพูดจบปิ่นก็เดินหนีออกไปย้อนกลับไปเมื่อ3 ปีก่อนเอมโดนแม่ครูทำโทษและเอมเพิ่งเข้ามาอยู่ที่นี่โดยคดีพยายามจัดการพ่อและเผาทำลายทรัพย์สินจนต้องโดนจับติดคุกดัดสันดาน7 ปีเอมบอกกับแม่ครูว่ามันไม่ใช่พ่อของเธอเธอไม่ยอมให้ใครมากดหัวเธอง่ายๆแม่ครูเลยให้เอมช่วยดูแลที่นี่ให้เป็นระเบียบเพื่อแลกกับการที่แม่ครูจะช่วยให้เอมมีอิสระกลับมาปัจจุบันกลางดึกเอมเห็นเงาคนเดินไปมาเธอคิดว่าเป็นนุชกับพลอยเธอเลยลองเรียกดูแต่ก็ไม่มีใครตอบกลับเอมเดินไปเรื่อยๆจนเจอประตูที่กำลังเปิดออกและมีคนค่อยๆเดินออกมาก่อนที่คนนั้นจะถูกจับหักชิ้นส่วนตามตัวจนตุยไปเอมตกใจรีบกลับเข้ามาในห้องนอนก็เห็นว่าเพื่อนในห้องทุกคนไม่รอดแล้วเอมวิ่งหนีต่อไปอีกเธอเปิดประตูออกไปก็เห็นว่าตัวเองมาโผล่ที่ไหนไม่รู้เธอเดินไปเรื่อยๆจนเจอปิ่นและปิ่นก็โดนสังหารเหมือนกันเอมตกใจสะดุ้งสุดตัวและตื่นขึ้นมาจนรู้ว่าตัวเองฝันเพื่อนๆก็พากันมายืนดูเอมที่ร้องโวยวายเสียงดังเอมบอกว่าผีแม่ซื้อจะมาจัดการกับทุกคนเหมือนกับที่บ้านเด็กกำพร้าเพื่อนคนอื่นก็เลยว่าพวกเธอไม่เคยทำอะไรอิงมีแต่พวกเอมที่ทำทางด้านแม่ครูเธอเอาใบส่งตัวอิงมาดูซึ่งในใบกำกับไว้ว่าให้ดูแลเป็นพิเศษให้ดูแลขัดเกลานิสัยถ้าไม่ได้ให้พิจารณาตามความเหมาะสมคืนนั้นแม่ครูเข้าไปหาอิงในห้องแล้วก็สวบอิงรัวๆที่เตียงก่อนจะเดินกลับไปแต่พอแม่ครูกลับมาที่ห้องก็เจออิงมายืนอยู่ซะงั้นและถามแม่ครูว่าควรต้องปกป้องเธอไม่ใช่หรอแม่ครูก็เลยเข้าไปสวบอิงทันทีแต่อิงก็จับไว้ได้ทันอิงบอกแม่ครูว่าแม่บอกว่าใครทำให้เธอได้เลือดแม่จะมาเอาคืนแม่ครูมองไปก็เห็นแม่ซื้อมายืนอยู่ด้านหลังของอิงแม่ครูบอกอิงว่าจะจัดการเธอไม่ได้นะเธอเป็นแม่ครูของอิงนะอิงก็เลยว่าเธอมีแม่คนเดียวและแม่ครูก็โดนบังคับมือตัวเองและจัดการตัวเองซะเวลาผ่านไปสักพักพวกเอ็มเข้ามาเจอก็เห็นแม่ครูนั่งตุยอยู่พอเห็นเอกสารที่วางอยู่บนโต๊ะและหยิบขึ้นมาและเรียกให้นุชกับเอมมาดูซึ่งมันก็คือเอกสารทางราชการที่ทางการส่งมาว่าเหตุการณ์บ้านเมืองด้านนอกไม่ปกติเลยให้อภัยโทษเยาวชนที่จำคุกมานานกว่า2 ปีให้เป็นอิสระตามรายชื่อที่แนบมา ซึ่งในรายชื่อนั้นก็มีเอมนุชพลอยและมะปางอยู่ด้วยทำให้เอมไม่รู้สึกเสียใจเลยที่แม่ครูตุยแบบนี้เพราะเธอจะได้เป็นอิสระตั้งนานแล้วแต่แม่ครูไม่ยอมปล่อยเธอไปแม่ครูแค่กลัวว่าจะไม่มีคนช่วยดูแลที่นี่ตัดมาที่ปิ่นเขาพยายามหาทางติดต่อที่ฝั่งเพื่อจะพาอิงกลับสักพักอิงเข้ามาหาเอาแผลที่มือให้ดูและบอกปิ่นว่าเธอโดนทำร้ายมาอีกแล้วปิ่นพาอิงมาทำแผลขณะนั้นเองปิ่นมองไปที่เงาในกระจกของอิงก็เห็นว่าอิงคือผีแม่ซื้อกลับมาปัจจุบันพวกเอมมาที่เตียงของอิงและเอาตุ๊กตาปั้นมาเพื่อทำลายแต่หักเท่าไหร่ก็หักไม่ออกใช้หินทุบสุดแรงก็ไม่แตกที่แตกกลับเป็นหินซะงั้นเอมก็เลยลองเผาดูและลมก็แรงขึ้นแบบไม่มีสาเหตุก่อนที่ไฟจะดับไปแต่ตุ๊กตายังอยู่ปกติดีสักพักปิ่นก็วิ่งเข้ามาเอมถามปิ่นว่ายอมช่วยเธอแล้วใช่ไหมปิ่นก็เลยถามหาแม่ครูเอมบอกว่าตอนนี้ทั้งเกาะเหลือแค่เราแล้วปิ่นก็ว่าตอนนี้เขาขังอิงไว้ที่ประภาคารพูดจบปุ๊บอิงก็โผล่มาปั๊บอิงร้องไห้ถามปิ่นว่าขังเธอไว้ทำไมเข้าข้างคนเร็วๆแบบพวกเอมแล้วหรอพวกนี้เคยจะจัดการเธอนะเอมก็เลยว่าอิงนั่นแหละที่จัดการมะปางกับแม่ครูอิงเลยหันไปบอกให้เอมหุบปากซะเธอผิดมากเลยหรอที่ตอนเอมทำเรื่องเร็วๆไม่เห็นมีใครสนใจอะไรเลยทุกคนก็สมควรตุยเหมือนสองคนนั้นนั่นแหละปิ่นเลยกล่อมให้อิงหยุดถามอิงว่าอยากเริ่มต้นชีวิตใหม่ใช่ไหมอิงก็เลยยอมหยุดแต่อยู่ๆนุชก็ปาหัวอิงซะงั้นทำให้อิงโกรธอีกครั้งและแม่ซื้อก็ออกมาจัดการนุชทันทีทุกคนก็เลยรีบพากันวิ่งหนีปิ่นพาเอมเข้าไปหลบอยู่ในบ้านก่อนที่จะไปดูไฟเอมเข้ามาถึงเห็นพลอยนั่งนิ่งเลยเข้าไปเรียกพลอยร้องไห้บอกเอมว่าเธอกลัวเอมเลยถามหาเพื่อนคนอื่นขณะเดียวกันนั้นปิ่นก็ทำไฟในโรงเรียนให้ติดก่อนที่เอมจะได้ยินเสียงดังโคมและอิงก็เข้ามาหาเอมอิงถามเอมว่าชอบไม่ใช่หรอที่ทำให้คนอื่นกลัวโดนเองบ้างเป็นยังไงอิงเลยเดินเข้าไปหาพลอยกับเอมพลอยก็รีบเข้าไปหาอิงพูดภาษาเหนือใส่บอกอิงว่าอย่าทำอะไรเธอเลยเธอก็โดนพวกเอมทำมาเหมือนกันจำไม่ได้หรออิงก็เลยยอมไม่ทำพลอยและพุ่งตรงไปที่เอมทันทีเอมก็เลยสู้อิงจับอิงล็อกไว้ที่เตียงแต่โดนผีแม่ซื้อจับเหวี่ยงตัวออกไปซะก่อนปิ่นรีบเข้ามาช่วยเอมและขอให้อิงหยุดอิงก็เลยสวบปิ่นก่อนเลยคนแรกอิงเข้าไปหาเอมต่อบอกเอมว่าไม่มีใครช่วยได้แล้วเอมถามอิงว่ามีความสุขมากเลยเหรอที่ได้จัดการคนแบบที่นั่นอิงเลยบอกว่าที่นั่นเธอไม่ได้ตั้งใจแต่ที่นี่กับเอมเธอตั้งใจทั้งคู่ยื้อมีดกันไปมาจนทำให้ระเบียงหักทำให้ร่วงลงไปข้างล่างทั้งคู่เอมรู้สึกตัวขึ้นมาก็มานอนอยู่ที่ริมฝั่งเธอเลยรีบเดินหนีจากตรงนั้นแต่อิงก็เข้ามาเรียกถามเธอว่าจะหนีไปไหนก่อนจะซัดหัวเอมจนร่วงลงไปอิงเข้าไปจัดการกับเอมคิดจะให้เอมตุยแต่อยู่ๆอิงก็เจ็บแผลที่ท้องขึ้นมาเอมเลยหาโอกาสเขวี้ยงทรายใส่หน้าอิงจนอิงเป็นฝ่ายลงไปอยู่ข้างล่างแทนเอมหยิบขวดปากฉลามจะจัดการกับอิงแต่สุดท้ายเอมก็ไม่ทำอิงบอกว่าให้ทำเธอได้เลยให้เธอตุยไปพร้อมกับเอมนี่แหละยังไงเธอก็ไม่มีที่ไปอยู่แล้วแต่เอมก็เลือกที่จะไม่ทำทันใดนั้นเองเสียงเรือก็วิ่งเข้ามาที่เกาะเอมบอกว่าเธอกำลังจะออกไปมีชีวิตใหม่มีอนาคตสภาพอิงตอนนี้รอดไปได้ก็รอวันตุยอยู่ในคุกอยู่ดีให้เลือกเอาเองว่าจะตุยแบบไหน อิงเรียกให้เอมกลับมาจัดการกับเธอก่อน อิงบอกเอมว่ารู้ไหมว่าที่ผ่านมา เธอพยายามมากแค่ไหนเพื่อไม่ให้แม่ออกมาจัดการกับพวกเอม อิงพูดจบก็จัดการสวบตัวเองซะเลย ก่อนที่ผีแม่ซื้อจะโผล่ออกมา อิงก็หัวเราะว่าเอมหนีสิ่งที่ตัวเองทำไว้ไม่ได้หรอก ผีแม่ซื้อก็รัดที่คอของอิง และบอกให้อิงมาอยู่กับแม่นะลูก ก่อนที่ทั้งตัวอิงและผีแม่ซื้อจะหายไป เอมที่ได้แต่นั่งช็อกทำอะไรไม่ถูก สักพักเอมพาปิ่นมานั่งรอหน่วยราชการเข้ามาช่วย พอเขาพาปิ่นออกไป ก็มีวอมาบอกว่าเจอร่างของแม่ครูและเด็กอีก2คน ก็คือนุชและมะปาง ทางการคิดว่าเอมเป็นคนทำ เอมพยายามบอกว่าเธอไม่ได้ทำ อิงขวัญกับผีแม่ซื้อเป็นคนทำ พอพวกเด็กๆที่เหลือเดินออกมา เอมก็บอกพลอยว่าให้เป็นพยานให้เธอหน่อย ว่าเธอไม่ได้ทำ ให้พลอยบอกว่าอิงทำอะไรไว้บ้าง เจ้าหน้าที่ก็ไม่เชื่อเอมและถามว่าที่นี่มีใครชื่ออิงขวัญไหม แต่พลอยและเด็กคนอื่นก็เงียบไม่พูดอะไรเลย เอมเลยบอกพลอยว่าเธอช่วยชีวิตพลอยเอาไว้นะ พลอยก็เลยหันไปบอกเจ้าหน้าที่ว่าที่นี่ไม่มีคนชื่ออิงขวัญ คนที่สร้างเรื่องทั้งหมดก็คือเอม พร้อมกับเดินเข้าไปกระซิบเอม ว่าเธอรอวันนี้มานานแล้ว วันที่เธอได้เอาคืนเอมอย่างสาสม และพลอยก็เป็นคนบอกกับอิง ว่าให้จัดการพลอยซะ เธอไม่บอกเรื่องนี้กับใครหรอก เอมก็เลยอาละวาดเข้าไปโวยวายพลอยร้องไห้บอกว่าเธอไม่ได้ทำจริง ๆ และเอมก็โดนจับไปอีกครั้งทั้งๆที่ตัวเองพ้นโทษแล้วแท้ๆ จบลงไปแล้วสำหรับแม่ซื้อเป็นยังไงกันบ้าง ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ และอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆจากช่องเราบ๊ายบาย